19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจนิพย,จนพยาโสกปัตตาจนิโสกหุนตุสเพปพิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทางปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทานตุสัทธายาซิรังรักขันตุสัพทพาภาวนาพิรตตาหุนตุขะชันตุเทวตาคตา20 สัพเพุทธาปรัปตาปัจเจกานันจะยังพ้ารังระหันตานันจะเตเชนอรักขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเชนารักข้างพันธามิสพพโซสัพเพพุธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพระังระหันตานันจะเตเชนารักข้งพันธามิสพพโซสัพเพพุธาปรปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังรหันตานันจะ เตชนาระคขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเชนาระคขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังระหันตานันจะเตชนาระคังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเชนาระคขังพันธามิสัพพโซ สัพเพภูตธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระลังละหั่นตานณนจะเตเชนารักขั้งพันธามิสัพพโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจ์อธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสตยยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพวรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียนไหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการทเส้